ห้องนอนและห้องน้ำห้ามมี2ประตูหมายถึงว่ามีทั้งเข้าได้ทั้งห้องนอนด้วยแล้วเข้าจากด้านนอกเข้ามาในห้องน้ำนี้ได้ด้วยอันนี้เป็นข้อห้ามเพราะอันนี้มันจะเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวเลยผมไปดูมาหลายบ้านแล้วทั้งหมู่บ้านนั้นก็จะมีแต่เรื่องแบบนี้กิ๊กเรื่องพวกนี้ปวดหัวนะครับทางที่ดีก็ปิดมันทิ้งจบแล้วครับสัญลักษณ์ของการที่มีห้องน้ำนะฮะทางเข้า2ประตูเนี่ยคนที่ปวดหัวก็คือแม่บ้านนะครับเขาจะต้องปวดหัวครับ มันจะต้องคอยระแวงว่าสามีไปมีกิ๊กมีอะไรพวกนี้นะครับก็ทางที่ดีก็ปิดมันทิ้งเถอะครับ แล้วถ้าบ้านของคุณมีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะคุณอยากลองพิสูจน์ดูนะครับคุณลองปิดดูดิคุณก็จะเห็นว่าสามีคุณเริ่มตรงต่อเวลาแล้วนะครับลองดูฮะไอ้คำว่าปิดของผมอ่ะไม่ใช่คำว่าปิดล็อกห้ามใช้นะฮะไม่ใช่ให้เอาสมาร์ทบอร์ดหรือเอาอะไรเนี่ยกรอบปิดไปเลยนั่นจะมั่นคงกว่าเพราะไอ้ปิดแล้วเดี๋ยวไอ้ล็อกแค่ล็อกอ่ะเดี๋ยวมันก็เปิดกันได้เพราะฉะนั้นปิดทิ้งเลยดีกว่าครับแนะนำเลยครับ